สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะนักเรียน เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชา ฟิสิกส์ นะคะ ในรายวิชาฟิสิกส์หนึ่งของเราวันนี้ คลิปที่แล้วเราเรียนไปเรื่องของบทนำแล้วก็ การบอกค่าตำแหน่งเนาะ การบอกค่าตำแหน่งแล้วก็บอกปริมาณทางฟิสิกส์ใช่หรือไม่ ใช่แล้วค่ะ ฉะนั้นแล้ววันนี้ เราจะมาเรียนเรื่องของการเคลื่อนที่ในแนวตรงนะคะ การเคลื่อนที่ในแนวตรง ซึ่งก็เรียนกับครูปาเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งเราจะเรียนกันยาวๆไปเลยนะคะ วันนี้เป็นการเคลื่อนที่แนวตรงเรื่องเดียวค่ะ เป็นการเคลื่อนที่แนวตรงเรื่องเดียวนะจ๊ะ ซึ่งมันจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยว เราไปดูกันนะคะว่าเป็นเรื่องของอะไรได้บ้างของวันนี้นะจ๊ะ อันนี้เราไปดูเนื้อหาที่เราจะเรียนวันนี้เลยจ้า ให้ความหมายของการเคลื่อนที่แนวตรงก่อนเนาะ ซึ่งการเคลื่อนที่แนวตรงในที่นี้เนี่ย จะเป็นการเคลื่อนที่ที่ วัตถุ เป็นของวัตถุโดยที่วัตถุไม่มีการเปลี่ยนแปลงทิศทางของการเคลื่อนที่นะคะ จะแบ่งได้อยู่2ลักษณะ จะแบ่งได้อยู่2ลักษณะ ซึ่ง ลักษณะแรกจะเป็นการเคลื่อนที่ในแนวราบ เป็นการเคลื่อนที่ในแนวราบนะคะ ซึ่งและอันที่2เป็นการเคลื่อนที่ในแนวราบแล้วก็แนวระดับเนาะ อันที่2ก็จะเป็นการเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง นะคะ จะเป็นการเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง ซึ่งมันก็จะมีอยู่2ลักษณะ2อย่างที่เราจะต้องเรียนกันวันนี้นะคะ มีอยู่2อันก็คือแนวราบใช่ปะ ในแนวราบแล้วก็แนวระดับแล้วก็แนวดิ่ง แต่วันนี้เราจะเรียนเรื่องของในแนวราบกับแนวระดับอย่างเดียวก่อน ซึ่งคลิปต่อไปเราถึงจะไปเรียนเรื่องของในแนวดิ่งกันนะคะ ไปกันต่อเลยจ้า อันนี้มาดูปริมาณที่เกี่ยวข้อง มีอยู่ทั้งหมด2อย่างนะคะคุณครูลืมใส่ตรงนี้ว่าเป็น2อย่างนะคะ มีอยู่2อย่าง ก็ได้แก่ปริมาณสเกลาร์กับปริมาณเวกเตอร์นะคะ มีอยู่2อย่างคือปริมาณสเกลาร์กับปริมาณเวกเตอร์ นะคะ ก็เคยสอนไปแล้วเมื่อกี้ในคลิปที่แล้วมาใช่หรือไม่ว่าปริมาณสเกลาร์นี่บอกอะไรนะ บอกแค่ ขนาดใช่หรือไม่ ตัวหนังสือครูก็ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นปริมาณเวกเตอร์ก็บอกทั้งขนาดและอะไรนะจ๊ะ ขนาดและทิศทาง ใช่ไหมคะ แล้วก็ ทิศทาง โอเคนะคะ มีขนาดและทิศทาง อันนี้ ดูสไลด์ต่อไปเลยจ้ะ ความสำคัญของการเคลื่อนที่ในวันนี้จะเป็นแนวราบและแนวระดับ ซึ่งเราก็จะมาเรียนเรื่องของอัตราเร็วแล้วก็ความเร็วนะคะ ซึ่งให้ความหมายของอัตราเร็วก่อน อัตราเร็วหมายถึง ระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ได้ในหนึ่งหน่วยเวลา ได้ในหนึ่งหน่วยเวลานะคะ เมื่อวัตถุมีการเคลื่อนที่ปริมาณที่จะบอกได้ว่าวัตถุนั้นเคลื่อนที่ เร็ว ได้มากหรือน้อยคืออัตราเร็ว ซึ่งโดยทั่วๆไปแล้วอัตราเร็วจะ หมายถึงตามที่คุณครูบอกนี้นะ เป็นระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ได้ในหนึ่งหน่วยเวลา จะเป็นปริมาณอะไรลูก ถ้าเป็นระยะทาง ถ้าดูจากระยะทาง ระยะทางเป็นปริมาณสเกลาร์ ฉะนั้นและอัตราเร็วจึงเป็นปริมาณสเกลาร์ด้วยเช่นเดียวกัน นะคะ มีหน่วยเป็นอะไร มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีค่ะ มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีนะคะ สัญลักษณ์ของอัตราเร็วคือตัว v v เฉยๆนะ เพราะมันเป็นปริมาณสเกลาร์จึงไม่มีหมวกด้านบน คราวนี้ อัตราเร็วหาได้จากอะไร หาได้จากระยะทางหารด้วยเวลาค่ะ ระยะทางหารด้วยเวลานะคะ คราวนี้มาดูความเร็วบ้าง ความเร็วหมายถึงการกระจัดที่เปลี่ยนแปลงไปในหนึ่งหน่วยเวลาค่ะ วัตถุมีการเปลี่ยน การเคลื่อนที่มีการเคลื่อนที่ตำแหน่งของวัตถุก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเหมือนกัน การเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของวัตถุอาจบอกได้ และอาจทราบได้ว่าวัตถุนั้นเคลื่อนที่อย่างไรนะคะ จะเร็วหรือช้าเนี่ย มันขึ้นอยู่กับความเร็ว มันขึ้นอยู่กับการกระจัด ฉะนั้นแล้ว ความเร็วจึงเป็นปริมาณเวกเตอร์เพราะอะไรเพราะการกระจัดเป็นเวกเตอร์ค่ะ ดังนั้นแล้วความเร็วจึงสัญลักษณ์ของความเร็วคือตัว v มีหมวกด้านบนนะ มีหมวกด้านบนนะคะ ก็ความเร็วก็จะหาได้จากการกระจัดหารด้วยเวลาเช่นเดียวกันแต่ s ในที่นี้ s ในที่นี้ที่มันมีหมวกด้านบนคือการกระจัดหารด้วยเวลา นะคะความเร็วมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีเช่นเดียวกัน ความเร็วมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีเช่นเดียวกันซึ่งถ้าในทางฟิสิกส์ก็จะเรียกว่าเมตร per sec นะคะ เรียกว่าเมตร per sec นั่นเอง ทีนี้ ให้ความหมายของแต่ละตัวนี้ก่อนเลย v คืออะไรนะ ถ้าเป็น v ธรรมดาไม่มีหมวกด้านบนเรียกว่าอัตราเร็วถ้า s ไม่มีหัวด้านบนเรียกว่า ระยะทาง ถ้า v มีหมวกด้านบนแบบนี้เรียกว่าความเร็วมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีนะคะ ถ้า s มีหัวด้านบนแบบนี้เรียกว่าการกระจัด ส่วน t ในที่นี้คือ เวลาโอเคนะคุณครูไม่เขียนให้นะคะ ไปต่อจ้า อันนี้อันต่อไปที่เราจะเรียนกัน อันต่อไปที่เราจะเรียนก็คือความเร่ง ความเร่งค่ะ ความเร่ง ความเร่งจากการศึกษาการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะก็จะ พบว่าในบางครั้งเนี่ย อาจจะมีการเคลื่อนที่เร็วขึ้นหรือช้าลง และบางครั้งก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของทิศทางการเคลื่อนที่ด้วยเหมือนกัน การเคลื่อนที่ซึ่ง ขนาดหรือทิศทางของความเร็วมีการเปลี่ยนแปลงไปก็จะเรียกว่าการเคลื่อนที่แบบมีความเร่ง โดยทั่วไปแล้วความเร่งก็จะหมายถึง อัตราเร็วของวัตถุที่เปลี่ยนไปในหนึ่งหน่วยเวลา หรืออัตราเร็วที่เปลี่ยนแปลงไปในหนึ่งหน่วยเวลานั่นเอง นะคะ ซึ่ง สัญลักษณ์ของความเร่งก็จะเป็นตัว A A เล็กตัวนี้หน่วยของความเร่งก็จะเป็นเมตร ต่อวินาทีกำลังสอง อย่าลืมนะว่ามันต้องมีกำลังสองด้วยนะคะ ซึ่งอัตราความเร่งของเราก็จะหาได้จาก v ลบ u ส่วน t v ในที่นี้คือความเร็วปลายค่ะ ความเร็วปลาย u ในที่นี้คือความเร็วต้น u ในที่นี้คือความเร็วต้น หารด้วย t คืออะไรนะบอกไปแล้วเมื่อกี้ t คือ เวลา t คือเวลาค่ะ อ่ะ คุณครูบอกแล้วมีอะไรบ้างนะเมื่อกี้มีอัตราเร็วมีความเร็วแล้วก็มีความเร่งโอเคไหมคะ มีอัตราเร็วมีความเร็วมีความเร่ง ย้อนกลับไปดูใหม่นะ ย้อนกลับไปดูใหม่นะคะ อัตราเร็วหาได้จากอะไรนะ ระยะทางหารด้วยเวลา ความเร็วหาได้จากอะไรนะ การกระจัดหารด้วยเวลา ความเร่งล่ะ ความเร่งของเราจะหาได้จากความเร็วปลายลบด้วยความเร็วต้นหารด้วยเวลา โอเคนะคะ อย่าลืมนะ ไปกันต่อจากคราวนี้ พอเรารู้สมการแล้วเนี่ย พอเรารู้สมการแล้วเราจะนำสมการที่ได้เนี่ยไปทำการคำนวณนะคะ จะเอาไปทำการคำนวณหรือ เอาไปทำการคำนวณเป็นตัวเลข เป็นทำโจทย์หรือไปทำแบบฝึกหัดนั่นเอง นะคะ ก็จะสอนก่อนแล้วแบบฝึกหัดก็จะให้ทีหลัง โอเคเนาะ นะคะ คราวนี้ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ไปดูตัวอย่างกัน มาดูตัวอย่างข้อแรกค่ะ ตัวอย่างข้อแรกของเราบอกว่ารถโดยสารเริ่มออกเดินทางจากกรุงเทพ เวลา สองทุ่ม 20 นาฬิกามาถึงเชียงใหม่เวลา 8 นาฬิกา กำหนดให้ระยะทางจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่เป็น 720 กิโลเมตร จงหาว่ารถโดยสารคันนี้วิ่งด้วยอัตราเร็วเฉลี่ยเท่าไหร่ เขาบอกมา 700 กิโลเมตร หน่วยมันเป็นอะไรลูก หน่วยมันเป็นกิโล เราต้องเปลี่ยนจากกิโลไปเป็นเมตรก่อน นั้นแล้วเปลี่ยนจากกิโลไปเป็นเมตร เปลี่ยนยังไง เปลี่ยนได้จาก 720 ไปคูณเท่าไหร่คะ 1 เมตร มีกี่เซน 1 กิโลมีกี่เมตร 1 กิโลเมตรมีกี่เมตร มี 1,000 เมตร ถูกไหม ใช่ไหมคะ ฉะนั้นมันก็จะกลายเป็น 7 เท่าไหร่ลูก 720 ก็จะกลายเป็น 7 เติม 0 เข้าไปอีก 3 ตัวใช่ป่ะ เนี่ยก็จะกลายเป็น 720,000 เมตร นะคะ นั้นแล้วถามว่าถึงเวลา 2 ทุ่มจากเชียงใหม่ มาถึงกรุงเทพ 2 ทุ่ม จาก 8 โมงเช้ามาถึง 2 ทุ่มเวลากี่ชั่วโมง เวลาเป็นกี่ชั่วโมงลูก เวลาเป็นนับจาก 8 โมงถึง 2 ทุ่มมา 8 โมง 9 โมง 10 โมง 11 โมง เที่ยง บ่ายโมง บ่าย 2 บ่าย 3 บ่าย 4 บ่าย 5 6 โมง ทุ่ม 2 ทุ่ม เป็นเวลา 7 ชั่วโมง ฉะนั้นแล้วเราก็เอา 7 ไปคูณกับเท่าไหร่เป็นชั่วโมง 3,600 ใช่หรือไม่ พอคิดเป็นวินาที 3,600 ใช่ไหมคะ ฉะนั้นแล้วมันก็จะได้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มันก็จะมีค่าเท่ากับ 25,200 25,200 โจทย์ต้องการหาอะไรอัตราเร็วเฉลี่ยอัตราเร็วเฉลี่ยหาได้จากอะไรนะ v มีค่าเท่ากับระยะทาง หารด้วยเวลาใช่หรือไม่ ก็จะมีค่าเท่ากับ ระยะทางทั้งหมดเป็นเท่าไหร่นะ 720,000หารด้วยเวลาคือ 25,200ใช่หรือไม่คะ หารกันออกมาแล้วคำตอบจะมีค่าเท่ากับ 1,000 เมตรต่อวินาทีนะคะ โอเคไหมคะ ลองไปหารดูนะคะ หารกันออกมานะคะ จะมีค่าเท่ากับ 1,000 เมตรต่อวินาที โอเค เข้าใจเนาะข้อนี้ไปกันต่อจ้า ข้อต่อไป มาดูข้อนี้นะคะ เขาบอกว่านายกและนายขอเริ่มออกวิ่งพร้อมกันจากจุด A ไปยังจุด B โดยนายกวิ่งเป็นเส้นตรงด้วยตามเส้นที่หนึ่งนี่ตามเส้นที่หนึ่งส่วนนายขอวิ่งเป็นเส้นโค้งตามเส้นที่สองดังรูป ใช้เวลา 20 นาทีเท่ากันข้อใดกล่าวถูกต้อง ข้อใดกล่าวถูกต้องมาดูโจทย์ มาดูช้อยกันเลยค่ะคำตอบจะตอบเป็นข้อ 4 ตอบว่านายกมีขนาดความเร็วเฉลี่ยเท่ากับนายขอ แต่มีอัตราเร็วเฉลี่ยน้อยกว่ากัน ความเร็วเฉลี่ยจะมีค่าเท่ากันทำไมถึงบอกว่าความเร็วเฉลี่ยเท่ากัน เพราะว่าความเร็วหาได้จากการกระจัดหารด้วยเวลาใช่หรือไม่ การกระจัดหารด้วยเวลา ซึ่งอัตราเร็วจะมีค่าน้อยกว่าเพราะหาอะไรนะ ระยะทางหารด้วยเวลา ซึ่งระยะทางคือทั้งหมด หารด้วยเวลา การกระจัดหารด้วยเวลาดังนั้นแล้วความเร็วจะมีค่าน้อย จะมีค่าเท่ากัน ส่วนกอไก่ความเร็วนายกเนี่ยมีความเร็วเฉลี่ยเท่ากับนายขอ แต่อัตราเร็วจะมีค่าน้อยกว่า เพราะฉะนั้นตอบข้อที่ 4 โอเคนะคะ โอเคนะลูก ไปต่อจ้า ข้อนี้นะคะ หากวิ่งรอบสนามครบหนึ่งรอบ ระยะทาง 400 เมตร ใช้เวลา 100 วินาที แสดงว่าข้อไหนถูกต้อง วิ่งรอบสนาม วิ่งรอบสนามค่ะ รอบสนามก็คือวงกลมใช่ไหมคะ วิ่งรอบสนามคือวงกลม ฉะนั้นแล้วโจทย์ถามหาอะไร แสดงว่า การกระจัด ระยะทางครบ1รอบระยะทาง 400 ใช้เวลา 100 วินาที สุดท้ายแล้วการกระจัดก็มีค่าเท่ากับ0ความเร็วเฉลี่ยก็มีค่าเท่ากับ0ใช่ไหมการกระจัดต้องมีค่าเท่ากับ0เพราะมันเป็นวงกลมใช่ไหมคะจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายอยู่จุดเดียวกัน จุดเริ่มต้นและจุดสุดท้ายอยู่จุดเดียวกันฉะนั้นแล้วการกระจัดจึงมีค่าเท่ากับ0ความเร็วก็ต้องมีค่าเท่ากับ0เพราะอะไรเพราะการกระจัดเพราะความเร็วหาได้จากการกระจัดหารด้วยเวลาซึ่งการกระจัดมีค่าเท่ากับ0เอาไปหารด้วยอะไรก็มีค่าเท่ากับ0โอเคนะคะตอบข้อ4ไปกันต่อเลยข้อถัดไปจ้า ข้อถัดมานะคะเขาบอกว่านักวิ่งวิ่งรอบสนามที่มีความยาวเส้นรอบวงคือ400เมตร400เมตรนะ ครบรอบใช้เวลา50วินาที จงหาอัตราเร็วเฉลี่ยและความเร็วเฉลี่ย ให้หาอัตราเร็วเฉลี่ยซึ่งอัตราเร็วเฉลี่ยของเราหาได้จากอะไรนะจ๊ะ ระยะทางหารด้วยเวลาซึ่งระยะทางทั้งหมดคือ400เมตรหารด้วยเวลาที่เขาให้มาเท่าไหร่50วินาที ก็เอา400ไปหารกับ50 0ตัด0 5อะไรได้40 5 8 40ฉะนั้นแล้วระยะทางการ อัตราเร็วของเรานะคะจึงมีค่าเท่ากับ8เมตรต่อวินาที เอาไปหาความเร็วเฉลี่ยบ้างค่ะ ไปหาความเร็วเฉลี่ยของเราบ้างความเร็วเฉลี่ยของเราก็จะหาได้จาก การกระจัดหารด้วยเวลา นะคะการกระจัดของเราจะหารด้วยเวลา การกระจัดของเราจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ การกระจัดของเรามีค่าเท่ากับ0เพราะว่าอะไรวิ่งรอบสนามถ้าวิ่งรอบสนามมันเป็นวงกลมใช่ไหมคะจุดเริ่มต้นและจุดสุดท้ายจะอยู่จุดเดียวกันฉะนั้นแล้ว0หาร50 0หารอะไรก็มีค่าเท่ากับ0 โอเคนะคะ อ่ะไปกันต่อจ้าเร็วเกินไปไหมไม่เร็วนะจ๊ะ อ่ะไปดูโจทย์ข้อนี้กัน ขับรถออกจากบ้านด้วยความเร่ง4เมตรต่อวินาที เอามาเรื่องของความเร่งแล้วนะคะ ความเร่ง4เมตรต่อวินาทีอยากทราบว่าในอีก5วินาทีต่อมา รถจะมีความเร็วเท่าใด โจทย์ถามหาความเร็วถามหา v ค่ะ ซึ่งเขาให้ความเร็วความเร่งมาแล้วคือ a เป็น 4 ความเร่งของเราหาได้จากอะไรนะคะสมการความเร็วปลายลบด้วยความเร็วต้นหารด้วยเวลา เนาะความเร่งให้มาแล้วเป็น4ความเร็วปลาย ความเร็วปลาย ไม่รู้โจทย์ต้องการหาความเร็วปลาย ความเร็วต้นบอกว่าขับรถออกจากบ้าน ออกจากบ้านแสดงว่าความเร็วต้นเป็น0นะคะ หารด้วยเวลาเวลาของเราผ่านไปกี่วินาที 5 วินาทีนะคะ ก็เอาตั้งสมการเสร็จปุ๊บ อันนี้มันหารอยู่ใช่ไหมลูก 5 มันหารอยู่ ย้ายฝั่งมาฝั่งนี้จะกลายเป็นอะไร จากหารอยู่ย้ายเป็นคูณ แล้วก็4คูณ5จะมีค่าเท่ากับ 20 ฉะนั้นแล้วความเร็วของเรา v จึงมีค่าเท่ากับ 20 เมตรต่อวินาที เย่เย่เย่ได้คำตอบแล้วจ้า เข้าใจเนาะ โอเค เดี๋ยวไปกันต่อเลย ข้อนี้นะคะบอกว่าเสือชีต้า เริ่มออกวิ่งจากจุดนิ่ง จากจุดหยุดนิ่งนะ จนมีความเร็วเป็น 12 เมตร จนมีความเร็วเป็น 12 เมตรต่อวินาที เมื่อเวลาผ่านไป 5 วินาที ถ้าอัตราเร็วเพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอ จงหาความเร่ง โจทย์ต้องการหา A ค่ะ ให้อะไรมาแล้ว ให้ v เท่ากับ 12 ความเร็วปลาย เพราะอะไร เพราะจากจุดหยุดนิ่ง u ต้องมีค่าเท่ากับ 0 ใช่ไหมคะ ความเร็วต้น u ต้องมีค่าเท่ากับ 0 ฉะนั้นแล้วความเร่งของเราหาได้จาก v ความเร็วปลายลบด้วยความเร็วต้น หารด้วยเวลา อ่ะ มาแทนค่าตามสมการเลยค่ะ แทนค่าตามสมการลงไป ความเร็วปลายคือ 12 ความเร็วต้นคือ 0 เวลาเป็นเท่าไหร่นะ 5 วินาที ก็เอา 12 ลบ 0 มีค่าเท่ากับ 12 12 หาร 5 เร็วเกินไปไหม ไม่เร็วนะ 12 หาร 5 มีค่าเท่ากับ 2.4 ฉะนั้นแล้วคำตอบของเราจึงมีค่าเท่ากับ 2.4 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง อย่าลืมใส่กำลังสองด้วยนะจ๊ะ เพราะอะไร เพราะมันเป็นความเร่งเนาะ โจทย์ถามหาความเร่ง ถามหา A นะคะ อ้าว ข้อถัดไปเลย ตัวอย่าง ตัวอย่างนะคะ ทำตัวอย่างเยอะๆ จะได้เข้าใจเนาะลูกเนาะ อ่ะ อันนี้มาดูข้อนี้นะคะ ข้อนี้บอกว่าการเคลื่อนที่ของรถยนต์ รถจักรยานยนต์ แบ่งเป็น 3 ช่วงดังนี้ ช่วงที่ 1 ใช้เวลา 0 ถึง 10 วินาที ได้ความเร็ว 0 ถึง 40 เมตรต่อวินาที ช่วงที่ 2 เวลา 10 ถึง 20 วินาที ได้ความเร็ว 40 เมตรต่อวินาทีคงตัวไปเรื่อยๆ ช่วงเวลา 20 ถึง 30 วินาที ได้ความเร็วจาก 40 ลดลงเหลือ 10 เมตรต่อวินาที โจทย์ถามว่าจักรยานยนต์มีความเร่งเฉลี่ยเป็นกี่เมตร นะคะ โจทย์ต้องการถามหาความเร่งเฉลี่ยจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ฉะนั้นแล้ว ความเร่งของเราหาได้จากอะไรนะ ความเร็วปลาย ลบด้วยความเร็วต้น หารด้วยเวลาทั้งหมดใช่หรือไม่ เราก็เอาเท่าไหร่นะ10ลบ0ใช่ไหมคะ หารด้วยเวลาคือ30ฉะนั้นแล้วความเร่งของเราจึงมีค่าเท่ากับ10ตัดกับ30 10 1 10ก็กลายเป็น1ส่วน3 1ส่วน3มีค่าเท่ากับ 0.33 ใช่หรือไม่ 0.33 โอเคไหมคะ เข้าใจที่คุณครูอธิบายไหมลูก เนาะวันนี้คุณครูสอนอยู่3เรื่อง เรื่องของอัตราเร็วเฉลี่ย ความเร็วเฉลี่ย แล้วก็ความเร่งนะคะ อย่าลืมนำกลับไปใช้และอย่าลืมนำกลับไปทบทวนด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ